สอง เอาเข้าไปที่
Google
ค่ะ
แล้วก็มากดที่นี่
อ่า
กดที่ตัวสัญลักษณ์ photo นี่
รูปภาพ
แล้วก็มาที่อัลบั้ม
แล้วก็มาที่อัลบั้มตรงนี้
แค่นั้นแหละแล้วก็สร้าง
ไหนอ่ะมัน
ใส่ชื่อ
สร้างแล้วก็ใส่ชื่อ
1 2 3แล้วก็จะเพิ่มรูปก็เพิ่ม เลือก
ไปเลือกจาก
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์แล้วมันก็จะโชว์ตรงนี้
สมมติเลือกนี้ สมมติเลือกแค่นี้เอาตัวเน็ต
อ่าฮะ
ก่อนอะไรก่อนตัวเนี้ย
อืม
ตรงภาพปึ๊บเข้ามา
อืม
นี่เราอัปโหลด
อ่าฮะค่ะ
อัปโหลดสองภาพเสร็จแล้ว
อ่า
นี่เรียบร้อยก็ไปกลับ โฟลเดอร์ก็จะสร้าง1 2 3
อืม
แล้วก็ทีนี้เราก็จะแชร์ให้ใคร
แชร์ลิงก์
แชร์ลิงก์ใครแล้วก็ต้องกดเข้าไปแล้วก็กดแชร์
กดแชร์แล้วเราก็ไปคัดลอกลิงก์
ทำสร้างลิงก์ กดล็อกสร้างลิงก์ก่อน
สร้างลิงก์ก่อน คัดสร้างลิงก์
สร้างลิงก์เสร็จคัดลอก
มีลิงก์แล้วก็คัดลอก
เสร็จเราไปที่ไลน์
ไปที่ไลน์ ได้ยังได้ยัง
แล้วก็มาที่ชื่อคนที่จะส่ง
อ่า
แล้วก็วางลิงก์ Enter
โอเค กลับไปนอนได้ขอบพระคุณอย่างสูงได้ความรู้อย่างมากในวันนี้
ไล่แล้ว ก็ปิด อันนี้ส่งไลน์ถึงทีนี้ลบ
ทั้งการแต่งภาพ
อันนี้คือลบ
ในคอมพิวเตอร์
อันนี้โฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อกี้
ปรับแสงในคอมพิวเตอร์
นี่เราต้องการจะลบตัวนี้
ต้องการจะลบตัวนี้
แล้วก็เข้า เรามาที่ตัวนี้ ที่ชื่อก่อน
ที่ชื่อก่อน
ที่ชื่อ 1 2 3อะไรเงี้ยนี่คือเราสร้างสมมุติ
อ่าฮะ
แล้วก็มาที่3จุด
สามเหลี่ยมจุดสามเหลี่ยม
แล้วก็ลบ
ลบอัลบั้ม
อัลบั้มตกลง
ตกลง
อัลบั้ม1 2 3ก็หายไป
โอเค
อย่างอื่นก็ไม่มีละ
ขอบพระคุณอย่างสูง
ดึกแล้ว คุยก็รอ
ตามคำสัญญาว่า
เพราะว่าตอนนั้นเขาร้องเพลงกับเราตอน12 ทุ่มตอนนี้เราก็ต้องทำงานให้เขาแค่ เที่ยงคืน 2 ทุ่มเพราะว่า
โอเคโอเคโชคดีโชคดี
ไล่แล้วไปแล้ว
โอเคโอเคค่ะ